ค่ะสวัสดี เช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้ป้าแมวไม่ได้ไปไลฟ์บอลบ้านป้าแมวนะก็มาไลฟ์บ้านพินิจแทนนะคะ FC
50 บาทเหมือนเดิม
ค่ะ ค่าส่ง50 บาทนะคะ บ้านพินิจนะคะนะ ค่าส่งเหมาเหมากี่กระถางก็ได้50 บาทเนาะ อันนี้ป้าแมวฝากเบอร์พินิจก่อนนะคะนี่ แล้วก็ช่อง YouTube ของพินิจช่องอะไรเอ่ย
นิตยาบนสีค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ช่องพินิตยาบอนสีด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าแมวด้วยนะคะ กด มีโป้งมือถูกใจแบบเนี้ยให้ป้าแมวด้วยนะ <laughs> ค่ะ ก็เมื่อวานไปทำบุญมาพินิจโอ้โหสายทานเนาะหลั่งไหลนะ FC โมทนาบุญด้วยกันเนาะ FC ค่ะเดี๋ยววันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีเริ่มที่ไม้ด่างไม้ป้ายก่อนนะคะ FC นี่เลยเนาะพี่นิดแนะนำเลยจ้ะ
ศิลานักปราชญ์นะคะ นี่นะคะ ด่างสวยๆ250 บาทค่ะ
พี่นิดพูดดังๆนะเราไม่มีไมค์นะ
อันนี้อสงไขยค่ะ150 บาทนะคะ นี่นะคะ
อับสรสวรรค์จ้ะ
อับสรสวรรค์ค่ะ150 บาทค่ะ
ป้ายสวยเลย
ทรัพย์เจริญเดี๋ยวหลอดใหม่มาแล้วนะคะทรัพย์เจริญมี2กระถางนะคะ180 บาทค่ะ นารีบุรพา100 บาทค่ะ มหาชัย มหาชัยนะคะ200 บาทค่ะ
มีต้นแม่ไหมมหาชัยพี่
มีค่ะอยู่ในตู้แต่ว่าแมวจะไปดูไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้ดู
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวให้ดูค่ะ อันนี้ชายชนนะคะสวยๆเลยค่ะ ชายชน100 บาทนะคะ
โอ้ยป้ายสวยจังเลยเนาะ
ด่างฮาร์ปเลยค่ะ รวยล้นฟ้า100 บาทค่ะ องค์หญิงทอฝัน อันนี้ป้ายน้อยหน่อย ในขอที่130 บาทนะคะ
แต่มันก็สวยนะเป็น
ฟอร์มใหญ่แล้วค่ะ
ฟอร์มใหญ่สวยเลย
ค่ะ นี่ให้ราคาพิเศษใน130 บาทค่ะ
จ้ะ มาที่สบายนางฟ้าเลยจ้ะ
ค่ะ สบายนางฟ้า80 บาทค่ะ อันนี้ อะไรนะ
ดูชื่อ
ไม่มีชื่อเลย เดี๋ยวก่อนผ่านก่อนค่ะ อันนี้
<laughs>
วาสุกรี100 บาทค่ะ พันดาวเริ่มกัดเม็ดแล้วนะคะ กัดสีแล้วนะคะ100 บาทค่ะ เมืองเชียงใหม่ เมืองเชียงใหม่ไปที่80 บาทนะคะ หลอดใหม่มาแล้วค่ะ นางสุชาดากัดสีสวยๆเลยนะคะ100 บาทค่ะ เศรษฐีพันล้าน100 บาทค่ะ พรหมพิมานพรหมพิมานหน้าสวยๆเลยนะคะ150 บาทค่ะ
เอาไปอัพกระถาง8ได้แล้วนะคะ FC
ค่ะ มนต์สวรรค์70 บาทค่ะ วังทองนะคะวังทอง100 บาทค่ะ ศิลาเพชร ศิลาเพชร150 บาทนะคะอันนี้ฟอร์มกอนะคะมี2 ต้นนะคะใช่ค่ะ
ได้สองต้นเลย
อันนี้คุ้มทรัพย์นะคะคุ้มทรัพย์100 บาทค่ะน้องชื่อคุ้มทรัพย์ค่ะ อันนี้มาที่ลูกไม้นะคะ ได้มาในนามลูกไม้อันนี้เหมือนพันดาวเลยค่ะได้อันนี้มี2ต้น ไปที่80 บาทค่ะ
สวยจัง
ค่ะบอลกาบแล้วนะคะบอลกาบบอลแข้งใช่ไหมคะพี่แมว
ใช่ใช่
นี่ค่ะมี2ต้นใน1กระถางนะคะ
อันเนี้ยเขาเป็นเหมือนช้อนนะพี่นิด
ใช่ไหมพี่แมวเนาะ
เหมือนช้อนใช่ใช่เพราะว่าเป็นเหมือนช้อนเงินช้อนทองอ่ะอันนี้เขาหากันนะแบบเนี้ยจ้ะ
ใช่เห็นเขานี่อยู่
กับช้อนเงินช้อนทองนะแบบนี้นะ
ค่ะอันนี้นะนิดให้ในราคา80 บาทนะคะมี2ต้นนะคะ
เพราะเขาจะตั้งเหมือนช้อนเลยเนาะเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะนี่ก็เหมือนกันค่ะ
จ้ะ
นี่นะคะ80 บาทเลยนะคะมี2ต้นนะคะ
จ้ะ
นี่ก็ลูกไม้สีสวยๆเลยนะคะ ใบกลม80 บาทค่ะพี่ลูกไม้เนาะ
ลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้ค่ะนะคะ80 บาทเลยนะคะทุกกระถางค่ะนี่นะคะ
ในกระถางเป็นฟอร์มกออันนี้อะไรอ่ะป้ายด้วย
อันนี้ก็ลูกไม้ได้มาในนามลูกไม้ค่ะป้ายเลยนะคะ
เหมือนทั้งนาลีบุรพาแล้วก็แสงประภัสสรเนาะคือเป็นลูกไม้นะคะ FC
ใช่ค่ะ100 บาทเลยค่ะนี่เลยค่ะสวยๆเลยค่ะด่างสวยๆมี 2-3ต้นนี่เลยนะคะ
สอง ในกระถางมี3ต้น
ค่ะกระถางละ80 บาทเลยค่ะ
อันเมื่อกี้บอก100นึงอันนี้ตกลงเท่าไหร่
80ค่ะ
80เนาะเพราะพี่นิดบอก 100 นึงขออภัยนะคะแก้ไขตัวเลขเนาะ
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ 80ค่ะลูกไม้นี่ขายที่80ทุกกระถางเลยนะคะ
จ้ะ
อันนี้อะไรนะ จำชื่อไม่ได้หัวใจมังกรหรืออะไรนะ
ใช่ใช่ใช่
หัวใจมังกร80 บาทค่ะ
แต่ทิ้งไปเลยพี่นิดได้ไม่สวย
ค่ะ
เพราะมันอากาศมันร้อน
ใบไหม้เลยค่ะ อันนี้
ชินหน้าบัญชร
ชินน้ำมันชรค่ะ180 บาทนะคะเหลือกระถางสุดท้ายแล้วค่ะ นี่นะคะลูกไม้ของนิดมีจำนวนนะคะ ใบ
บอนกาบ
บอนกาบค่ะนี่ก็สีสวยๆเลยนะคะ80
สวยๆเลย
บาททุกกระถางค่ะ มาที่
พรเจ้าสัวไหมหรืออะไรไม่ใช่เนาะ
เทวกรรมลังรักค่ะพี่แม่บอกชื่อเทวกรรมลังรักนะคะ
จ้ะ
นี่นะคะป้ายมา100 บาทค่ะ อันนี้มหาราชาเห็นไหมคะกัดหน้าสวยๆเลยค่ะมหาราชาฟอร์มกอเลยนะคะ นี่นะคะ100 บาทค่ะ
ต่อมาด้านนี้ค่ะ FC อุ้ยป้ายสวยเลยนะคะนี่นะสวย
อันนี้ชื่อ ใช่ค่ะ
สวยเขามีหลายหน้านะคะ เป็นสาวบางแคนะคะนี่เนาะ FC เขาละเขาโตเนี่ย FC ไปเปลี่ยนกระถาง8ได้แล้วนะคะ สาวบางแคนะคะ เห็นถ้า FC ซื้อไปแบบเนี้ย ไม่ต้องกลัวนะคะนี่นะนี่เขาจะกัดแบบนี้เลยนะคะนี่นะนี่หนึ่งหน้านะคะ เป็นบอลป้ายนะนี่นะนี่ FC ดูสิคะนี่
ใช่ค่ะ
นี่นะคะนี่สาวบางแคนะคะ นี่ใช่ไหมพี่นิดนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่หมดเลยค่ะแม่เดียวกันต้นเดียวกันหมดเลยค่ะมีหลายหน้ามากใช่ค่ะ
นี่นะคะ FC เขามีหลายหน้านะคะนี่เขาจะกัดไม่เหมือนกันนะคะ กระถางเท่าไหร่เนี่ยพี่นิด 800 100เดียวหรือ80 บาท
80 บาทก็พอค่ะนี่ขอที่80นะคะนาง
อ่ะ80 บาทเนาะ นี่นะคะสวยๆเลย
ใช่ค่ะด่างเลยนะคะค่ะ
จ้ะ มาต้นนี้จ้ะ
มิ่งมงคล
จ้ะ
มิ่งมงคลอันนี้หน้านี้ที่70 บาทนะคะ
จ้ะ ต่อมาธาตุบางแก้วค่ะ
ธาตุบางแก้วสวยๆเลยค่ะ
จ้ะ
100 บาทค่ะ
จ้ะ ฮองเฮา
ฮองเฮา50 บาทนะคะ กวนอิมกวนอิมก็50 บาทค่ะ เทพอัครา80 บาทนะคะ
จ้า
มาต่อด้วยที่
สีเทพรักษ์ไหม ใช่ปะ
ทำไมเขาบอกว่าพญามน
พญามนก็ได้
พญามนค่ะนี่เลยนะคะสวยๆเลยค่ะเม็ดเป็นสีชมพูก้านดำนะคะ
อืม
ในราคา150 บาทค่ะ หยกกำมะหยี่อันนี้หยกกำมะหยี่นะคะ
สวยมากนะ
ค่ะ
มันแผงเนี่ยมันแผงเนาะมันแผงมันสวยมากเลยอืมใช่ใช่เงามันเลย
100 บาทค่ะ ใช่ไหมคะใบออกใบ นี่เลยค่ะ ใช่ค่ะ100 บาทค่ะ เทพหลงฤดูนะคะนี่เลยนะคะเทพหลงฤดู
บอลกราบเทพหลงฤดูจ้ะ
ค่ะ100 บาทค่ะ
จ้ะ เทพสายลุง
เทพสายลุงค่ะนี่นะคะ100 บาทค่ะ นายดอกรัก
จ้ะ
100 บาทค่ะ
เขาโตมาจะสีสวยนะพี่นิดในดอกรักอ่ะ
อันนี้ก็ ใช่ค่ะอันนี้ก็สาวบางแคนี่เลยนะคะที่ว่า80 บาทนี่เลยค่ะ เนี่ยมันมา
มันมีหลายหน้ามากเนาะ
ใช่ค่ะนี่เลยนะคะเอามารวมกัน
เพราะเขาจะ เอารวมไว้เลย
ใช่ค่ะนี่เลยค่ะเลือกได้เลยนะคะ
จ้ะพี่นิดแนะนำต่อเลย
มาต่อที่ เทพกนกนะคะเทพกนก70 บาทค่ะ อันนี้มี2ต้นนะคะฟอร์มกอเลยนะคะชายชน การัตนสินนะคะนี่นะคะป้ายประมาณนี้ฟอร์มกอนะคะหลอดใหม่ก็ชายชนก็มาแล้วนะคะ แดงมาแล้วค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย150
ค่ะ150 บาทนะคะ
สองต้นนะคะ FC ได้สองต้น
ค่ะอันนี้ก็2ต้นค่ะฟอร์มกอค่ะมีชายชนกับหนุมานจองถนนค่ะอันนี้คิดไปในราคา100 บาทนะคะ
จ้ะ
ชมพูทวีปอันนี้ก็2ต้นนะคะ
โอ้
100 บาทค่ะ ไก่เศรษฐีหน้าสวยๆเลยนะคะไก่เศรษฐี สวยๆเลยค่ะ100 บาทนะคะ วันศุกร์ก็100 บาทค่ะบอลใบกลมนะคะ นางรากสดแผงนะคะฟอร์มกอค่ะ ที่80 บาทนะคะ ขุมทองค่ะขุมทองฟอร์มกอนะคะอันนี้150 บาทค่ะ สามวังอันนี้สามวังนะคะ100 บาทค่ะ บันดาลทรัพย์ บันดาลทรัพย์100 บาทค่ะนี่
ค่ะ
มาต่อที่กำเนิดทรัพย์นะคะฟอร์มสวยๆเลยนะคะกำเนิดทรัพย์นะคะ นี่นะคะไปอัพกระถางได้เลย8 นิ้วได้เลยนะคะ100 บาทค่ะ
หนุมาน
หนุมานอันนี้ น่าจะเป็นหนุมานอมพระพาค่ะ80 บาทนะคะ หนุมานเข้าเฝ้า80 บาทนะคะ พระลักษณ์ฟอร์มกอนะคะ มี2ต้นนะคะฟอร์มกอนี่ขายที่100 บาทค่ะ พระนารายณ์80 บาทค่ะ นายทองแก้วนะคะนายทองแก้ว80 บาทค่ะ อันนี้หนุมานจองถนนค่ะ80 บาทนะคะ
หงสุวรรณน่ะหนู
หงสุวรรณฟอร์มสวยๆเลยค่ะกัดสีสวยๆไปที่70 บาทค่ะ อันนี้น้องมีชื่อนะคะพอดีนิดไม่ทราบชื่อค่ะแต่ว่าสวยมากเลยนะคะ
เหมือนโพแก้วไหม
จำไม่ได้เลยค่ะพี่แมว
เหมือนโพแก้ว
ค่ะ
<laughs>
นะคะบอกนิดได้เลยค่ะแคปหน้าจอแล้วส่งรูปให้นิดก็ได้ค่ะกระถางนี้จำชื่อไม่ได้นะคะที่ 100 บาทค่ะ
จ้ะ ขายโพแก้ว
ค่ะ หางหงส์หางหงส์มีมา1กระถางที่จริงมี
เขา จะกลายเป็นสีชมพูนะพี่นิด
ใช่ค่ะ ขอโชว์หน่อยได้ไหมคะ
ได
นี่ค่ะอันนี้พอดีพี่แมวบอกสวยถูกใจพี่แมวขอเอฟไปแล้วนะคะอันนี้นิดเหลือกระถางเดียวค่ะ80
้
บาทนะคะหางหงส์ ไก่ตัวงามกับลูกไม้นะคะ อันนี้60 บาทค่ะ เพชรพันล้านฟอร์มกอนะคะ50 บาทเลยค่ะ อันนี้สุดปรารถนานะคะสวยเลยค่ะหลอดใหม่มาแล้วแข็งแรงค่ะสุดปรารถนา70 บาทค่ะ
เศรษฐีสุพรรณสวยๆเลยในกระถาง5 นิ้ว
5 นิ้วค่ะ นี่เลยนะคะสวยกัดสีสวยมากเลยค่ะ150 บาทนะคะ
สวยมาก
ค่ะ
ค่ะมาด้านนี้นะคะโอ้โหชื่ออะไรเนี่ยหนูสวยจังเลยเป็นฟอร์มพุ่มใหญ่ๆเลย
แบ่งปัน อันนี้เพชรน้ำหนึ่งนะคะ
จ้ะ
เพชรน้ำหนึ่งใบเขาจะยาวแหลมนะคะ นิด มาแบ่งปันนะคะเลือกได้นะคะนี่มีนะคะอยากได้ต้นไหนคะในราคากระถางละ250 บาทนะคะ
เพชรน้ำหนึ่งเนาะนี่นะคะ
ใช่ค่ะมีจำนวนเลยค่ะ
นี่นะคะคือเพชรน้ำหนึ่งนะคะ
เยอะ เยอะเลยค่ะ
ด้านนี้จ้ะ
อันนี้ใบกลมนะคะอันนี้ใบกลมอันนี้ก็จะเป็นอัญมณีขาวค่ะ ฟอร์มกอสวยไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ ฟอร์มใหญ่แล้วค่ะ100 บาทค่ะ แล้วก็มาที่สุขสมใจปอง นี่เลยนะคะสีสวยๆเลยนะคะ250ค่ะ อัญมณี3สีนะคะนี่นะคะสวยๆเลยค่ะ150 บาทนะคะนี่นะคะกำลังสวยเลยค่ะ150 บาท รับเงินรับทอง อันนี้ใบใหม่นะคะ ยังไม่กัดสีแต่กัดสีแล้วจะเป็นเม็ดสีชมพูอย่างนี้นะคะ มีมาแบ่งปันอยู่ที่1กระถางนะคะ ในราคา100ค่ะ อันนี้จะเป็นออมเงินแค่นะคะนี่ค่ะ ถ้าเขาอยู่ด้วยกันก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ นิดมาแบ่งปันในราคากระถางละ150 บาทนะคะ ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ
ออมเงินแค่นะคะ150 บาทเนาะแล้วก็มีอากนิมา
ค่ะ
สวยนะคะ FC หลากหลายสายพันธุ์นะคะโทรหาพี่นิดได้นะคะ FC โทรเบอร์พี่นิดนะคะเดี๋ยวป้าแมวฝากเบอร์พี่นิดนี่อะไรเนี่ย
ค่ะ อันนี้เฮงเฮงค่ะเฮงเฮงเฮงเลยนะคะ นี่นะคะ100
จ้ะ
บาทค่ะฝากอีกตัวนะคะ
โอ้เดี๋ยวป้าแมวต้อง ไปเสียบชื่อมันป้าแมวบ้างแล้วป้าแมวก็มีอยู่กอหนึ่งเอ๊ะมันชื่ออะไรเนาะต้นนี้เฮงเฮงเนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วร่ำรวยอ่ะ อยู่ไหน
ร่ำรวย
หามาให้เจอนะ ค่ะมาต้นนี้อีกต้นหนึ่งจ้ะ
อันนี้น้องชื่อทรัพย์มงคลนะคะ ฟอร์มกอสวยๆเลยนะคะ
แล้วรวยรายวันอยู่ไหนอ่ะหนู
รวยรายวัน นี่เลยนะคะ รวยทุกวันรวยรายวันเลยนะคะ นี่ค่ะ
อ๋อนี่รวยรายวันเนาะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะอันนี้
จ้ะ กระถางละเท่าไหร่เอ่ย
รวยรายวันก็ไปที่80 บาทค่ะ
จ้ะแล้วทรัพย์มงคลล่ะ
ทรัพย์มงคล100 บาทค่ะ
จ้ะนี่นะคะ
ค่ะ นี่ก็จะมีประมาณนี้นะคะ
เป็นบอนสีมีทั้งอโกนิมาแล้วก็บอนสี สวยๆนะคะ FC นี่นะคะบอนสีของพี่นิดเนาะ โทร add ไลน์หาพี่นิดได้นะคะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านพี่นิดนะคะ FC สวัสดีค่ะ